แบตมันจะหมดมันถ่ายเยอะจัง
จ่อไว้นิ่งๆไว้
โผล่แล้วโผล่ออกมาแล้วโผล่มาแล้ว
เฮ้ยมีเพิ่มจะเห็นอยู่บ่
เห็นนี่
นี่
อยู่บนไฟไหม
เดี๋ยวมันขึ้นก่อนทำให้มันขึ้นหายใจดูเลย
เชือกเล็กกว่าไปอ่ะ
เห็นแล้วเห็นหัวแล้ว
อามเชือกเล็กไปเปล่า
เอาบองข้องเขาหน่อยๆก็หันแน่
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มขึ้นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าพึ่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 ง กูว่าพุ่งใส่กูแน่เลยวะ
เดี๋ยว เอาไปลึกอะไร
ลงลึกลงเชือกไม่ลง
ลง
หมดไปดิ
เชือกไม่ลงอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วยจับดิครับ
ตาไปยัง
เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยเดี๋ยวตายมันบิด จับตัวดิ
จับเลยจับเลยอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มออกมา
อุ้มตัวดิ
เปียง กัดกัดก็ฟังงานว่า
มัดปากไว้
เอาดัง โอ้ยแหงขาดเลย
เฮ้ย ยกตัวมาเลยตะปม
ทางนี้ดิทางนี้ดิ
พันแหเอาแหพันไปเลย
นี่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 
โอ้ยสุดยอดเลยเว้ย
ไปเดินไป
เก็บไม้เขาเลยนะเก็บไม้นะป๋าเก็บไม้เองนะ